สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประจำปี 2566 นะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ตัวเองง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ www.bora.dopa.go.th นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ สามารถแตะเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้าหลักของเว็บไซต์นะครับ ให้แตะไปที่คำว่าเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ต่อมานะครับให้เราไปแตะที่คำว่าการเลือกตั้งนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้ไปแตะที่คำว่าตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง การเลือกตั้งสสนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้ทำการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าตรวจสอบ ต่อมานะครับ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็จะบอกถึงวันที่เลือกตั้งนะครับผม ซึ่งกำหนดการเลือกตั้งประจำปี 2566 ในปีนี้นะครับ ก็จะเลือกตั้งกันในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ บรรทัดต่อมานะครับ ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็เขตเลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้ง แล้วก็สถานที่เลือกตั้งนะครับ และบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นลำดับที่บัญชีรายชื่อนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ปกติในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ ต่อมานะครับสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อของท่านได้จากเว็บไซต์นี้เช่นกันนะครับก็ให้ท่านนะครับทำการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่านลงไปนะครับ แล้วก็แตะคำว่าตรวจสอบนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับผม ซึ่งในหน้านี้นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ก็จะมีการแสดงข้อมูลนะครับว่ารายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็จะมีชื่อของเรานะครับ แล้วก็จังหวัดที่เรามีสิทธิ์อยู่นะครับ แล้วก็เขตที่เรามีสิทธิ์อยู่นะครับ และทางด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็นการแสดงข้อมูลเกี่ยวกับการขอไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะครับ ก็จะบอกข้อมูลว่าวันที่เลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ก็คือวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับ จังหวัดที่ไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็สถานที่ที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับ และด้านล่างนะครับก็จะเป็นลำดับในบัญชีนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อของท่านผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประจำปี 2566 นะครับ วิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ